น้องบลูครับนางเอกหน้าฟ้ารุ่งจรัสสุขุมกร เป็นดาวเรืองตอนโตครับ ดาวเรืองนั้นอยู่ในสำนักดาบ ความทรงจำที่ในอดีตไม่เคยลืมเลือนจากหัวใจ แม่โดยอธิราช กระชากร่างดึงบังคับขู่เข็นและทำร้าย เธอคิดตลอดว่าสักวันหนึ่งถ้าเธอเก่งกล้าเธอจะกลับไปเอาแม่เธอมา
ปวดร้าวเจ้าดาวเรือง เป็นห่วงพ่อเรืองแม่เรือง ความแค้นมีปม จงปัง ห่วงพ่อ แม่นะ อยู่ไหน อาจคิดเลือดใจชั่ว ยังแม่ตัวไปชม ความแค้นยังจมฟังใจ
ไม่มีอะไรมาลบเลือนภาพที่เห็นและความแค้นที่มันเกิดขึ้นในใจของเธอได้
พี่ ฉันไม่เคยลืมความแค้นในอดีต ไอ้อธิราชใจชั่ว มันจับตัวแม่ฉันไป มันทำให้ครอบครัวของฉันพังพินาศ
ดาวเรือง ปลงซะบ้างสิจะไปคิดอะไรจะไปแก้แค้นทำไม
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ป่านนี้แม่กูยังไม่มาถึงอีกเหรอวะ
แม่ไปไหนล่ะ
ก็บอกว่าจะมาจะมา มาตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะ
ขอบคุณพี่ซาร่านะคะ
ปั่นจักรยานมาจากเชียงใหม่อ่ะ
ขอบคุณพี่มาตอยนะคะ
ตายแล้ว ยังไม่ถึงเลยขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะที่ออกกันมาสองคนแล้วให้คนเดียวขอบคุณมากอ๋อ
ขอบคุณลุงนะคะ
ได้นะคะ
เดี๋ยวก็ไม่ได้หรอก
ล้อเล่น ขอบคุณนะคะ แม่น้องเก๋นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแม่น้องเก๋ด้วยนะคะ จะไปคิดมากทำไมดาวเรืองดาวเรืองอ่ะเราเป็นหญิงเราก็อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวมันก็เวรกรรมมันก็ไปตามพวกมันเองนั่นแหละ
เวรกรรมมันช้าเกินไปพี่ ไอ้อธิราชใจชั่ว มันทำชั่วครอบครัวของฉัน วันนี้ฉันมั่นใจแล้ว ว่าฉันมีฝีไม้ลายมือมากพอที่จะช่วยแม่กลับคืนมา ฉันจะเดินทาง
ดาวเรือง เราเป็นหญิงเราจะไปอย่างนี้ได้ยังไงมันเป็นชายกันทั้งนั้นเลยนะ
นี่พี่เราเป็นหญิงจะไปกลัวชายทำไมแล้วเราจะร่ำเรียนฝีไม้ลายมือทำไมล่ะคะ
พี่กลัวถ้าพี่ถ้าพี่สู้คนพี่ตายตั้งแต่ป สี่ แล้วนะ
นี่พี่ ส่องกระจกดูซะบ้างว่าตัวเองเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
เออใช่
เราจะกลัวอะไรล่ะ
จะกลัวอะไรพี่เป็นผู้ชาย
ศัตรูหมายเลขหนึ่งคืออธิราชถ้าเจอมันที่ไหนฉันจะฆ่ามันที่นั่น
ไปไปไหนก็ไป
ชื่ออาธิราชเป็นชื่อที่เธอนั้น
ไปด้วยกัน
ยังไงพี่ก็ต้องอยู่กับหนู
จะต้องลบออกจากบัญชีความแค้น
ก็เราเป็นหญิงก็จริงอยู่แต่ใจ เราสู้ เกินร้อย ใคร ลบหลู่ สู้ไม่ถอย ไม่ต้องมาคอยทางเติม มีเลือดนักสู้เหมือนงูพิษดูแล้วไม่ผิดพระเพลิง
ไปไป
เธอจึงตามดาบ
รีบไปพี่ ไปสู้
สู่
ลอย
ว่าไงพระองค์
โดนถอดยศแล้วอ่ะ
โอ้
ยศ เท่าเทียมกันแล้วมึงยังจะดูแลกูอยู่เปล่าวะ
ถึงพระองค์จะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์แต่ก็หม่อมฉันก็ยังนับถือพระองค์เป็นพระองค์ท่าน
ไม่ต้องนับถือกูหรอกไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันก็ได้ไม่ต้องมา
ฟ้าน้อยเหมือนเดิม ก็หม่อมฉันทำไม่ได้หรอก
ไม่ต้องมาเรียกพระองค์ท่านไม่ต้องอะไรหรอก
ก็หม่อมฉันทำไม่ลง
งั้นกราบตีนกู
กราบเหี้ยอะไรล่ะ
นี่ไงมึงบอกมึงจะอยู่กับกู
มันก็ไม่ใช่เวลามากราบนี่มันหน้าเมือง แล้วเขารู้ว่าโดนปลดยศแล้วก็หม่อมฉันกราบเท้าพระองค์ท่านเสียศักดิ์ศรีถ้าคนอื่นจะไม่น้อมถือพระองค์เจ้าหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ
เลยรับรางวัลก่อน
ให้ใครจ๊ะ
ที่บอกตังหายสามร้อยเมื่อกี้หายจริงปะเนี่ย
พี่ปูเอามาติดใหม่เหรอ ของใครนะจ๊ะ แม่เก๋
อ๋อ
อ๋อขอบคุณแม่เก๋ครับขอบคุณมากครับแม่
ตังหายสามร้อยใช่ไหม
ขอบคุณมากครับแม่
ไม่เกครับตังผมหายพันหนึ่งข้างหลังครับแม่เมื่อกี้นี้ ล่วงไปเฉยเลยพวกนั้นเห็นไหมพวกนั้น
หาย
ล่วงเมื่อกี้
หายอะไร
ตังหาย
กูเห็นแม่มึงนั่งนับอยู่นะ เห็นก็เงินร้อยสองร้อยมึงอะติดนัตตี้มาที่มึงเงินร้อนเงิน
อร่อย เดี๋ยวกูจะนอนแล้วนะ
พระองค์ท่าน
อย่าให้ใครมารบกวนกูขอเลยเพราะตอนนี้กูเครียดที่บ้านที่เมืองกูก็พอแล้ว
นอน ตอนเนี้ยหน้าวังหลวงไม่มีใครมาอยู่หรอกเพราะมีแค่พวกเราไอเราทหารหารมันก็โดนเกณฑ์ไปอยู่ในเมืองกันหมดแล้ว
ดูแลกูด้วยนะอร่อยนะ
ก็ฉันจะดูแลพระองค์เองเชิญพระองค์ท่านทรงพระนอน เหยียดไข่ไปทางนู้นเลยพระเจ้าค่ะ
เหยียดขา
เหยียดขา นอนหลับให้สบาย
ฟ้าน้อยนเรศลำบากทั้งใจทั้งกาย
ฟ้าน้อยละเลศลำบากทั้งใจทั้งกายใครวะ
ของคนพลาดไม่เกี่ยวกันมึงจะมายุ่งอะไรกับเขาเล่า
เขาพูด แทรกแซงกูก็งงอะดิ
แทรกซ้อน
เชิญพระองค์ทรงพระนอนพระเจ้าค่ะ
และเสียงที่ไม่ต้องการก็ลอยมา
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับภัยมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างลา
เฮ้ย ไหนมึงบอกเล่น อยู่หน้าเมืองไม่มีเสียงอะไรมารบกวน
ก็ปกติมันไม่มีนะ
มึงไปบอกให้มันหยุดเดี๋ยวนี้เลย
นี่มันใกล้หมู่บ้านอ่ะ
มึงไปบอกให้มันหยุดเดี๋ยวนี้
เขาอาจจะสังสรรค์
สว่างแยกกายเฮาสอง
ไปบอก
ใครเขาสังสรรค์กันหรือเปล่า
จาก
ไปบอกให้มันหยุด
เป็นคน ไกล เหลือแต่
เฮ้ยหยุดหยุด
สัญญาชี
สัญญาแล้วมึง แหกปากแหกคอร้องมาถึงนี่มึงไปเลยนะไอ้ห่าเจ้ากูจะนอนเนี่ย
บอกมันไปเลย
บอกมันไปเลย
อย่าให้มันลุกเสียงดังมึง
เออโอ้โหสลับพูดอะไรของมึงเนี่ยอย่ามาส่งเสียงดังตรงนี้เจ้าจะหลับจะนอนไปกันซะเลยนะไอ้ห่าพวกนี้เนี่ย กูขอเพลงงัดทั้งงัดได้ไหม กูจะได้เต้นได้ไงงัดทั้งงัดทั้งงัดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
เอ้ลอย
เออ
เงียบยังวะ
เงียบแล้วพวกท่าน
อย่าให้มันเสียงดังอีก
เขาบวชหน้ากัน
อ๋อบวชนาคเหรอ
พวกวัดสิงห์เขามาบวชหน้ากัน นอนพระองค์ท่านมีเรื่อง
กูจะนอนแล้วอย่าให้ใครรบกวนกูนะ
ไม่มีใครสอบนอนตามสบาย
อยากสิชวนเจ้าไปลงทงลงหาเดินไปหาฟ้า อย่าลืมเด้อการบ้าสวดไว้กัน เด้อและมันอาจจะเกิดอยู่เลย
หยุดเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุด กูบอกให้มึงหยุด หยุดหยุดเลยหยุดหยุด เว้ยหยุด หยุดพอแล้วหยุดหยุดเลยหยุดเลยเออมึงหยุดเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ไอ้ลอยมันใครวะ
เฮ้ย มึงหุบปากมึงร้องแรงเหรอ เจ้ากูไม่ชอบมึงรู้ไหมฮะมันงัดทำงานนะของมึงเนี่ยมึงจะไปแห่หน้าไปแห่ที่อื่นเลย ขยันร้องกันจัง ร้องกันจริงรู้ก็รู้ไอ้เฮียเนี่ยเขาไม่ชอบ
ไอเฮียคนเนี้ยเขาไม่ชอบ
รู้เออรู้ไอ้เฮียคนนี้เขาไม่ชอบมึงหยุดร้องเลยนะ ได้ดังคอกูขอโอ้บลบักแตงโมนะ ได้ไหม ไอ้ห่า
มึงบอกให้มันเงียบซะโดยเร็วมิเช่นนั้นกูจะโกรธกลิ้วโกธาโศกาไปเหลือเกิน
อย่านะเงียบนี่เลยย้ายพระองค์ท่าน โกรธกิ่วโกกู้กิ่ว ไม่ใช้คำง่ายๆกับกูอย่าให้พระองค์ท่านตกมาโกรธ กูขอเพลงอะไรที่มันมีแบบไอ้อะไรนะคะแนนเต็มหนึ่งร้อยอะไรพวกนี้ได้ไหม นะได้ป่ะจัดให้พี่หน่อย
นี่ถ้าเกิดกูได้ยินเสียงมันอีกทีมึงต้องไปเผามันเลย
เดี๋ยวเผาเลย
เผาให้ลาบเป็นหน้ากองทัพ
กอบ ลากเป็นหน้ากองเฉย
กองทัพด้วยมันเรียกว่ากองธรรมดา
ไอ้เหี้ย คนเขาไม่รู้จักกองทัพหรอกนะมึงเล่นอะไร
หุบปาก
หุบก็ได้ เชิญพระองค์ท่านทรงพระนอนด้วยครับ
คะแนนเต็มหนึ่งร้อยยังน้อยต้องได้เก้าสิบเก้า สวยระดับห้าดาว
มันจะลองของกูใช่ไหมวะ
ตั้งใจ
มันไม่ฟังแล้วล่ะ
ไม่มีใครกล้าประชัน
มันไม่ฟังเดี๋ยวกูไปจัดการมัน
ได้เลย
ฉันสวยรักฉันรู้
อยากรู้ว่าใครมาร้องเพลง
ทั้งหน้าเอ็นดูหน้าผลักดัน ใครอยากส่งอยากเสิร์ฟ confirm กับฉันมารับเอากันความพึงพอใจ คนสวยดูดี ตาไม่ถึงอย่ามาวุ่นวายอย่าแค่เสีย self เพราะคนสวยเรื่องได้ไม่เกรงใจ ใคร เพราะเป็นอะไร จะไฮโซโก
หุบปากเดี๋ยวนี้
ยังตกตุย สวยจังสวยจังแฟนก็ยังไม่มีซื้อเอาอย่างเงี้ย โอเค
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้เลย อีนางป่านางไม้
คนสวยดูดีเด้งดึงเด้งดึง
เอ้ย พระองค์ พอไม่มียศเป็นเจ้ามึงเริ่มจังไรแล้วนะพระองค์ เขาทำยังไงไม่ดูเขาแล้วนะ
กูโดนถอดเจ้าแน่
ก็มันก็ต้องรักษาพระพจน์เดี๋ยวมันรู้ทีหลังเป็นเจ้ามันไม่นับถือ นี่ทำเป็นป่ะ เห็นเขาทำป่ะเมื่อกี้
ทำไง
คนสวยดูดีเด้งดึงเด้งดึงเขาใช้หน้าอก
ฮะ
เขาใช้หน้าอกในดูดูดิคนสวยดูดีเด้งดึงไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง เขาเขานี่เขา โอ้ยเหี้ยมึงกับกูนี่ไม่เจอกันนานยังเหม็นเหมือนเดิมนะฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยชุดใหม่แล้วเนี่ย
อะไรนะ
ชุดใหม่แล้วเนี่ย
รู้ไอ้ชุดน้ำใหม่แต่กลิ่นตัวมึงยังคงเดิม นี่นั่ง
ไอ้เหี้ยกูก็ใช้น้ำหอมไง
น้ำหอม
ทิพรสอ่ะ
เหี้ยน้ำปลา
แม่กูให้ฉีด
นี่มึงนั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับหลังมาเนี่ย
ไอ้ควายมึงไม่เคยรู้หรอกทุย
หัวทุย
แฟชั่นทุย
โอ้ทุยเหรอ
หัวทุยแล้วหน้ามันอ่ะ
หน้าควายมั้งไอ้เหี้ย
ด่าไปเดี๋ยวกูตบปากแล้ว
ว้ายว้ายมันเป็นใคร
กูเจ้าวะเนี่ยไม่รู้ว่ากูเป็นเจ้า
จะเด้งก็ได้แต่ใช้หน้าอก
กูจะรู้ไหมล่ะกูไม่รู้จักพวกมึงอ่ะ
ใช้หน้าอกอย่าอย่าใช้เอวมันน่าเกลียด
คนสวยดูดีเด้งดึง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 
ไม่ได้ ได้ไหมได้ไหม
เด้งไป
มันได้ไหมไอ้นี่มันแค่หน้าอกกูเอวมึงสองอย่างได้ไหมรวมกันอะ advance ไปเลย
ก็ก็ไม่รู้จะได้ว่าต้องลองต้อง
อ่ะลองดูลองดู
คนสวยดูดีเด้งดึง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 เด้ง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 
พอครับถ้าอยากดูเต็มๆต้องเจอกันสองคนครับผม อันนี้แค่เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยแป๊บนึงกูดูมา
แหม
อะไร
ไปไหนครับพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถไฟตกรางอะดิ
พี่ให้ให้ ไปให้หนูช่วย
ไม่ต้องเสือก ตัวช่วยพี่ของมึงก็มี
มึง มาเสียงดังทำไม
กูเสียงดังอะไร
กูจะนอน
ก็กูจะร้องเพลง ใช่พวกคุณจะร้องผิด
กูจะนอน กูจะนอน
โอ้โห โอ้โห
มึงกล้าตบเหรอมึงกล้าตบเหรอ
มึงไปดูโขนคณะไหนมาวะ
มันกล้าตีหัวคนอย่างกู
มันไม่รู้จักเราไง จัดการมาซะพ่อสิงห์แสวงชัย อ๋อไม่ใช่
ใช่กูคือกู อย่าไปเปรียบเทียบกับใครกูคือแน็กกี้
แน็กกี้
แน็กกี้
จัดการมาซะพ่อชัยยามิชัย เนี่ยพระ
อย่าไปยิ้ว
เนี่ยกูเคยเห็นพระชัยยา
กูกู
ฮะ
นี่เขาเล่นหยดเลือดชายสบายเหรอ
เออใช่
เดี๋ยวจะเลือดหัวมึงออกด้วย
มีปัญหาอะไร
ที่หัวกูอ่ะ
ก็มึงตบกูอ่ะ
กูอยากจะรู้เหลือเกิน โอ้ย
อะไร
เสียงรถ
เสียงรถมอเตอร์ไซค์
อย่าไป
เอ้า อย่าไปยุ่งกับคนอื่นเขา
มึงเป็นพระเอกคนแรกที่ทำเสียงมอเตอร์ไซค์นะมึงรู้ป่ะโอ้ย ไอ้นี่เนี่ยมึงเป็นคนแรกเลย
กูคือกูไง
กูเล่นลิเกมายี่สิบปีมีมึงคนแรกโอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาเว้ยเจ้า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 
แซวยังกระทั่งมอไซค์
คนไม่หลอกเข้าหูกูอ่ะ
เนี่ยลิเกมัน
ไม่มีอะไรทำหรือไง
ลิเกแว่วลิเกแว่วอะไรมาไม่ได้
มึงชื่ออะไร
กูไม่บอกมึงหรอกว่ากูเนี่ยชื่อดาวเรือง
เฮ้ยพระองค์ว่าไง
ดาวเรือง บอกไปแล้ว
กูรู้มันชื่ออะไรเว้ย
อ๋อเหรอ
มันชื่ออะไร
มันชื่ออีเรื่อง
เอ้าอีเรื่องอีเรื่องอีเรื่องเอ้าอีเรื่อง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 
ไม่หยุด
อีเรื่องอี
อย่าทำโทษของพวกมึงอย่างนี้นะ เจ๊ เจ็บใจสุดแล้ว
เมื่อกี้นี่ทำเสียงเหมือนเรียกแขก ไม่เมื่อยเลยไม่อยากนวด
เฮ้ยไม่ได้ชื่อเรืองว้ยดาวเรือง
ชื่อ
กูชื่อดาวเรืองเรียกให้เต็มยศด้วย
คุณชื่อดาวเรือง
เออ
แล้วมึงชื่ออะไร ขำน้ำเฮียนึกไม่ออกเลย
อ่ะ
มึงชื่ออะไรมึงบอกชื่อกูมากูอยากจะรู้จักมึงรูปร่างนี่มึงชื่ออะไรวะ
ฮ่า
กูมาพระองค์ท่านกูอยากรู้จริงมึงชื่ออะไรบอกกูมาเถอะนี้คนอย่างกูเนี่ยถ้ารู้จักชื่อมึงแล้วก็กูจะต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อแม่มึงเป็นใครมึงบอกกูมา
กู เออ
มึงชื่ออะไรกันวะขอบใจมาก
เนี่ยไอ้ที่ยังไม่ได้บอกฟังก่อน
ชื่ออะไร
ประยุทธ์
รูปร่างมึงหน้าปะผุมากกว่า
ประยุทธ์ดาวใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หน้ายาวเป็นส้นตีนนี้ใส่หัวโขนได้เหรอ มึงชื่ออะไรดิ
กูมีชื่ออยู่แล้วว่า จิ๋มขมิบ
เออ
อีเรื่อง
อีจิ้มขมิบ
อีเรื่อง
จิ้มขมิบ
อีเรื่อง
จิ้มขมิบ
เนี่ยมึง มึงมึงพูดให้มันเว้นวรรคเป็นจังหวะจากคนเป็นช่องแล้วนะเปลี่ยน
ได้ จิ้ม
อีเรื่อง
ขมิบ
ว้าย
เฮ้ย
ไอ้หนี
ทำไม
เกลียดทุเรศ
น่า น่าเกลียดตรงไหน
เรียกให้มันดีๆเว้นวรรคให้มันดีๆหน่อย
พวกมึงชื่ออะไร
ขมิบ เจม อีเรื่อง
โอ้โห
ที่ผาย
เรื่องยาเอ้ยมันรู้กันเร็วเว้ย
เย็ดเย็ด
ไอ้ชุเล่
เฮ้ย
กูอยากจะรู้นะ น้ำหน้าอย่างมึงเนี่ย ชื่ออะไรวะ
คนอย่างกูนี่ไม่จะบอกแล้วเว้ย
บอกไป
กูนี่เว้ย
อย่าไปบอกมันนะ
เชื่อ ป้าน้อยนะเล่
โอ้โห กูคิดมึงชื่ออะไรใช่ที่แท้ก็ชื่อไอ้เปรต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 
ฝากดูดิ
ไอ้เปรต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 
หูปากเลย
ไอ้เปรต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 
หยุดพูดเดี๋ยวนี้ ทำไมหยุดนะ หยุดพูดเลย
มึง แล้วมึงอะชื่ออะไร ฮะ ไอ้ไอ้หรอไอ้หรอมึงชื่ออะไรไอ้อร่อย
มันถามเพื่อมึงแต่เมียไปบอกมันมันจะมาด่า
มึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่ามึงชื่ออะไรไอ้อร่อย
เหมือนมันจะรู้แล้วอ่ะ
มันไม่รู้
มันรู้นะ
มันไม่รู้สิ
เอาเหรอเออมึงทำไมหยิ่งฮะมึงชื่ออะไรไอ้อร่อย
ถูกแล้ว
ฮะ อ๋อไอ้ถูกแล้ว
ที่หาย ไม่ใช่
มึงชื่ออะไร
อร่อย
กูว่าไม่อร่อย
มึงลองกินก่อนเผื่ออร่อย
มึงต้องเจอกูแล้วเรื่อง
แน่จริงมึงเข้า